ไม่ได้เอามา
อะไรนะไม่ได้เอามา ทำไมอ่ะทำไมไม่เอามาคุณกำลังจะเบี้ยวฉันใช่ไหมคะคุณเจตนาจะหลอกลวงฉัน ใช่ไหม
ไม่
คุณนี่มันสายสึก
หมายความว่าอะไร ข้าขออภัยที่ไม่ได้สอบถามอเจ้าให้ชัดเจนแต่แรก แต่ จะกลับไปที่ที่อเจ้าจากมาได้
สมุดข่อยจะพาฉันกลับไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้หรอก มันก็ต้องลองดู
พี่เท่หรือไม่ นายในหลอกนี้นะพี่เท่หรือไม่ เท่เท่หรือไม่
เทวดาประจำตัวมาคุ้มครองแล้วค่ะเหมือนห้อยพระอยู่เขาเท่ด้วย inner ของเขา
Okay.
ปลอดภัยเหมือนใช้ประหยัดไฟเบอร์ห้า
เดินมาตรงนี้นิดนึง เดี๋ยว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 ดีแล้ว
ทำไมเขมรล็อตนี้ถึงจะนุ่มนวลขนาด
อืม อืมฮึ อืม อืม หืม ทำไมทำแขนเงี้ยคะกลัวแต่แอ่งข้าเหรอคนที่คุณให้ไปเอาสมุดคอยเนี่ยเขาไปทันไหมคะ
สั่งม้าเร็วให้ตามขบวนของหมื่นเรือง
เพิ่งสั่งเดี๋ยวนี้
เอาเจ้าได้ยินไม่ผิดหรอก
คุณกะจะกักขังหน่วงเหนี่ยวฉันใช่ไหม